กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับเกม Mahjong Ways สอง เช่นเคยนะฮะพบกับผมไฟเยอร์นักกดโนหนึ่งนะครับผมอ่าวันนี้ Mahjong Ways สองนะฮะกับทุน หนึ่งหมื่น กันเลยนะ bet
好歹让我吃一个吧。
สักสามร้อยเลยนะฮะคุณผู้ชมพอดีมีเขามีคนทางบ้านเขาขอมานะฮะไป คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
二条，东园一点红，
อ้าวไหลรัวๆยังไงเนี่ย เออไป เอาโอ้โหวายเต็มหน้ากระดานขนาดนี้
东园一点红，
โอ้โหมาแตกใหญ่เลยคราวนี้คุณผู้ชมยังไงต่อเอามีไหลต่อไหมโอ้โหแตกไป
东园一点红，
หกพัน กว่า สุดยอด โอ้โหสุดยอดมากๆเพิ่งมายังไม่ทันไรเลยนะก็แตกไป หกพัน กว่าแล้วนะคุณผู้ชม หงจุ้งมาอีกแล้วเอายังไงต่อ อ่าเอาเข้าไหม ไปต่ออีกเออยังไงต่อเอามีเข้ามาด้วย
东园一点红，五条，
โอ้โหไหลอีกแล้ว ยังไงโอ้โหหูแตกใหญ่คุณผู้ชม
五条，
เฮ้ย
东园一点红，
อะไรเนี่ย โอ้โห
五条，
รัวไม่หยุดเลย เดี๋ยวก่อน บทจะมามันก็มาอะไรเนี่ยคุณผู้ชมมาใหญ่มากโอ้โห รางวัลเมกากันเลยนะฮะแม่ สุดยอดมากๆเลยนะ
二条，
เออ โอ้โหสุดยอดมากๆอย่างนี้เรามีทุนเพิ่มเราต้องเพิ่ม bet นะฮะเป็นความน่าตื่นเต้นนะไป bet ห้าร้อยกันเลย โอ้โหจัดหนักจัดเต็มกันหน่อยคุณผู้ชม ไป อ่ายังไงต่อ
东园一点红，二条，
อ่ายังไงต่อไหลอีกไหมโอ้โหไหลอีกมีวายมาต่อด้วยคราวนี้ไหลไม่หยุดแล้วคุณผู้ชม
五条，
โอ้โหไหลไม่หยุดแล้วฮะ มาจองเวสองของเรานะโอ้โหไพ่หน้าจีน นะฮะต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวโอ้โหไหลมาอีก
东园一点红，
อือหือไหลไม่หยุดแล้วคุณผู้ชม บทมันจะไหลมันก็ไหลให้เป็นน้ำเลยนะ ไป อ่า หน้าวายมาอีกยังไงต่อเอาหงจุ้งมาอย่างนี้ตัวใหญ่ด้วย เอา
东园一点红，
ไปสิ
二条，
เออยังไงต่อ มีอีกโอ้โหคุณผู้ชม
东园一点红，
เออ วายมาอีกไหลต่ออีกเอามาอีกเอามา
五条，
เอามาอีกไหลอีกเออไหลอีกเอาอีกอย่าหยุดอย่าหยุดโอ้โหแตกใหญ่อีกแล้วอย่าหยุดโอ้โห
五条，二条，好，
แม่คุณผู้ชมบทมันจะมามันก็มาให้รัวมากเลยนะคะ น่าตกใจมากเลยนะ โอ้โห bet bet ห้าร้อยนี่มัน
五条，
ดวงจริงๆ
二条，
เอาวายมาอีกแล้ว โอ้โห เต็มกระดานอีกคุณผู้ชม อะไรกันเนี่ย วันนี้เดี๋ยวนะ โอ้โห เฮ้ย ทุนหมื่นเดียวเล่นแค่แป๊บเดียวได้มาจะแสนแล้วฮัลโหล แตกใหญ่มาก super mega สามหมื่นหกยังไม่เข้า free spin เลยนะฮะ โอ้โห คลิปนี้ คุณผู้ชม ผมกำลังตกใจอยู่นะ ตอนนี้ เอ้า เอ้า อยู่ๆ free game มาแบบนี้ ยังไงเนี่ย โอ้โห สวยเลย โอ้โห แตกใหญ่มากเลยนะคุณผู้ชมนะ ไหน free game มาให้ชื่นใจหน่อยสิ free game ไม่มีแตกเลยนะคุณผู้ชม อ้าว พูดปุ๊บก็แตกปั๊บ วายมาอีก เออ ไหลมา อ่า ก็ยังดีนะ เฮ้ย แม่เข้า free game แต่ไม่เข้าเลยนะคุณผู้ชม เออ มา โอ้โห แม่ free game สิบครั้ง โอ้โห ยังไงเอ่ย โอ้โห คราวนี้ได้แน่ๆ โอ้โห แตกยาวเต็มๆ หน้าเต็มกราฟขนาดนี้ เต็มกราฟอีกขนาดนี้ ยังไงต่อ เอายังไงอีก โอ้โห สุดยอด สุดยอดมากๆ คุณผู้ชม โอเคฮะ คุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอพักเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะ โอ้โห มันเกินคาดมากๆเลยนะ ตอนนี้สุดยอดมากๆ ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม และอย่าลืมดูลิงก์ใต้คอมเมนต์กันด้วยนะฮะ ของกลุ่มของแอดเองนะฮะ อ่า ใครที่ชื่นชอบก็มาลองกันได้นะ และอย่าลืมนะฮะ คลิปใหม่ๆ ฝากติดตามกันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม